สวัสดีค่ะแม่นวลค่ะ
สวัสดีครับแม่นวลครับสวัสดีครับ
จ้า
ค่ะ มาตามแม่นวลอยู่บ้านค่ะมื้อ
สวัสดีจ้า
ครับ
นี้ค่ะ
บ่ได้อยู่ไฮ่คือเก่าเนาะครับเนาะ
ค่ะบ่ได้อยู่ไร่ค่ะ
จ้า
อยู่บ้านเนาะค่ะ
คุณ แม่เพิ่นมา
อืม
ขึ้นมาบ้านว่าซั่น
มา
ค่ะ
ครับ
บ้านอืม
ยุ่งหลายเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ำมายุ่งหลาย
แม่น อืม
มาตามแนวทางกับแม่นวลในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ
ต่อวิกต่องวดเพิ่นว่าค่ะ
ครับผม
จ้า
งวดที่ผ่านมาบางหันนี่เฉียดไป
เกื
ตู้เดียวเนาะคุณแม่เนาะ
อบแตก3 ตัวเนาะ
อืม
เกือบแตกสามครับ
ค่ะ
อืม
คุณแม่เพิ่นให้มา205เป็นเลขมักของเพิ่นแห้งตีจากฝันพร้อมเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
อืม
ผิดแต้มเดียวแต่เลข2เนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
อืม
ถ้าแม่น
ขึ้นไปจะแต้มหนึ่ง
เปลี่ยนได้เป็น 305นี่แม่นเข่าเนาะคุณแม่ 3ตัว้ค่ะ
เอ ยยังวะอืม
ผิดแต้มเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะ
อืม จ้า
งวดนี้ฝันต่อวีกว่าสั่นฝันจังไดคุณแม่
แม่ฝันอยู่เรือนนี่ล่ะแต่ว่าเรือนเก่าแรงบ่แม่นเรือนหลังนี้ดอกมันเป็นเก่าเป็นซานไปทางพู้นทางลุ่ม
ครับ
ทางลุ่มเพิ่นก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็อยู่เนาะว่าแม่แม่เฮ้อไปไร่ก่อนเด้อข้อยสิไปนาก่อนเด้อเฮาว่า
ค่ะ
ข้อยสิไปเลี้ยงควาย
อืม
ท่าแม่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ก็ยังว่าแม่ก็อั่นว่าแม่ไปอั่นเลี้ยงควายควายก็มีอยู่4ตัวอีหลีเด้อสู
อืม
อืม
เออควายนั่นบ้านนี้ก็โอ๊ยแม่ก็ได้ผักได้หยังใส่กะตามาเต็มได้กะปูมาอยู่ดอกก็สิประมาณโตสองโตนี่ล่ะก็คิดว่าเนาะมันอึดมันอยากแม่นบ่ก็จะสิมาป่น
ค่ะ ค่ะ อืม
พ่อกับแม่เราก็นั่งอวยหลังพ่อเรานี่อวยหน้าไปทางพู้นบ่ปากนำเรา
อืม
แม่เราก็อวยหน้าไปทางพี้บ่เว้าดอก
ครับ
ค่ะ
แต่แม่เราน่ะตายเบิดแล้วเนาะ
อืม
อืม
ตายเบิดคุคน
พ่อกับแม่นี่ได้เสียชีวิตไปเบิดแล้วเนาะครับ
ค่ะ
แม
เนาะแต่
่ น
ค่ะ
ว่าฝันเห็นเพิ่น
ฝันเห็นเพิ่น
โอ
ค่ะ
้
อายุพ่อเราน่ะก็58 59นี่ล่ะ
อายุพ่อที่เสียชีวิต58
เออ
ครับ
เออ
59ค่ะ
แม่เรานั่น87
แม่นี่87
แม่น
อืมแต่ว่าเห็นสองคน
อืม เห็นสองคน
บ้านเลขที่แล้วคุณแม่บัดนี้
อืมค่ะ
บ้านเลขที่นี่ก็443อ้าวเราว่าเออแม่ลวกสิลวกผักเดะลวกผักก็ลวกผักแล้วสิป่นปลาเฮ็ดจั่งใดเนาะแม่แม่ขอเงินแหน่แม่แม่ขอเงินแหน่ว่าขอเงินแหน่โอ๊ยแม่ก็บ่มีดอกดอกหล่ามี6
443
บาทนี่ล่ะมีเท่านี้เลาว่าจั่งซี้
6 บาท
อืม
เออมี6 บาทเฮามือเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้เฮาก็ขอเอานำเพิ่นเลยเฮาก็ขอ
อืม
เฮ็ดจั่งใดคะคุณแม่มือเฮ็ด
เอาจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ยังว่าเฮ็ดจั่งซี้ถือเอาเงิน
ยกขึ้นยกขึ้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยค่ะ
นี่เฮ็ดจั่งซี้
ฮ้วย
เฮ็ดจั่งซี้ขอเอาเงินนั่นเอา
อืม
โอ้
เงินนำเพิ่นนั่น
ขดเหล็กนิ้วโป้ไว้
เออเฮาก็เอาเงินนำเพิ่นก็จั่งซี้ติล่ะก็เอาเงิน
เออ
อืม
จั่งซี้ติล่ะ
อืม
เลมือไป4นิ้วแนวนี้
อ้อก็จั่งซี้ขอเอาเงินนำเพิ่นน่ะ
ค่ะ
สิบ่มา 64ซะบ่ล่ะ
เออ บ้านก็แม่ ได้ไปซื้ออัน สุรสก่อนเด้อไปติแล้วว่าซั่นจักสิไปรถนั่นเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ารถไผ
ครับ
ค่ะ
ไปซื้อสุรสก็ได้มาเด้
ค่ะ
เฮาก็เมื่อหาพ่อหาแม่
อืม ค่ะ
อยู่ท่องพุ่นล่ะอยู่เถียงนาอันเก่าพุ่นล่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ยังว่า
อืม
เฮานั่น
ฝันส่ำนี้บ่คะ
ก็ฝันซั่นนี่แต่ละไปฮอดก็ว่าสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแม่นล่ะกลับไปไส
อืม
แม่เฮาก็บ่มีพ่อก็บ่เห็น
ค่ะ
บ่เห็นเลยบ่เห็นไผ
บัดนี้ เถียงนาเถียงนาตะพุ่นมีบ้านมีอันเลขที่บ่ครับ
โอ้ยบ่แล้วเนาะมันแบบเก่าๆแห้งๆแต่เก่าๆอะยัง
บ่มีบ่ โอ้
ค่ะ
บ่
มันเก่าแห้งเด้
บ่มีบ้านเลขที่บ่มีเลขที่บ้านเนาะ
อืม
บ่แล้วเนาะมันเป็นอันมันเป็นไร่เป็นหยังธรรมดาแต่กี้แต่ว่าเถียงใหญ่อยู่คือส่ำเรือนพุ่นล่ะ
ครับ อืม มันเถียงที่ไปถ่ายคุณแม่
ค่ะ
บ่
ประจำบ่ บ่แม่นเถียงหลังนั้นเนาะ
ฮึ
อืมครับ
มันมีตั้งแต่บักม่วงมีแต่บัก อันนี้ตัวในหันเพิ่นเอาออกเบิดแล้วแต่พ่อแต่แม่นี่เพิ่น
อืมครับ
ค่ะบ้านแต่พ่อแต่แม่เพิ่นค่ะ
เอาออกในหัน
บ่าวทองพูน
ครับผม
แต่พุ่นแต่พ่อแต่แม่เฮาว่าอยู่หัน
ค่ะ บ้านเก่าเพิ่นค่ะ บ้านเก่าเพิ่นค่ะ
บ้านเก่าเถียงเก่าแต่
แต่บ่มีบ้านเลขที่เนาะ
บ่แล้วบ่มีแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ให้มาค่ะ ในความฝันนี้ เป็นอายุของผีพอเนาะ
ครับ
อายุผีพอจักปีกว่าคะคุณแม่
58 59เรา 59ปี
58 5
อีพ่อน่ะ
ตอนเพิ่นเสียชีวิต
แม่น
59แม่นบ่คะ59 ปีเนาะค่ะ ตอนเพิ่นเสียชีวิตบ้านนี้อันผีแม่เด้คะ
อีแม่น่ะได้87
เสียตอน87 ปี ค่ะ
แม่น
87 ปีเนาะค่ะ ตอนเพิ่นเสีย บ้านนี้
แม่น
ขอเงิน
ขอเงินนั่น
กับผีพ่อผีแม่
ขีมเฮาขอนำอีแม่แม่ขอเงินแหน่ข้อยสิไปซื้อชูรสเฮาว่าจังซี่
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็ขออีหลีนี่
ค่ะ
โอ้ยแม่ก็บ่มีดอกเราก็ว่าจังซี่กูมี6
ค่ะ
บาทเราว่าจังซี่แม่เฮาน่ะว่า
อืม ค่ะ
เพิ่นบ่ได้อันเฮาได้ยินแต่เสียงนั่นล่ะเฮาเห็นโตเพิ่นบ่ได้เว้านำ บ่ให้เฮาเห็นดอก
อืม
ก็นั่งอยู่แต่ว่าเพิ่นหักเว้าคือจังเว้าเพิ่นอวยหลังใส่เฮานี่นะ
โอ
อืม้
จังซี่นะเฮา
ค่ะ
ครับ
ก็เฮ็ดจังซี่ เอามาติเลยแม่เอามาติเลยแม่เฮาก็ว่า
อืมค่ะ
เพิ่นก็เอาให้เฮาโลด
อืม
เงิน6 บาท
ค่ะ บ้านนี้ถ้าให้คุณแม่นี่ตี ความฝันตัวว่าเงิน6 บาทนี่ กับเดมือนี่คุณแม่สิตีไปตัวใดน้อ
แม่ว่าผู้โตสิว่าคือเฮาบ่เฮาว่านี่4นิ้วนี่แหล้ว
อืม4นิ้ว
4 นิ้วเพราะว่าทางไว้จังซี่เนาะขอเอาจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะสิตีเป็นตัวใดล่ะคุณแม่สิให้เป็นตัวใด
ห้วยเฮาก็ว่าอัน64นั่นแหละเฮา
64เนาะ
64ติ
ค่ะ64ค่ะ แอดสิตีเพิ่มคุ้มหนึ่งเนาะค่ะ เป็น60เนาะคุณแม่เนาะ
60 60 64
ค่ะ ค่ะบ่60ก็เอา06เนาะเพราะว่าเงิน 6 บาทค่ะ
แม่น แม่นเงิน6 บาท
ค่ะ เอา06ก็ได้หรือ60ก็ต้องกลับเนาะคุณแม่เนาะตีเพิ่มค่ะแอดขออนุญาตตีเพิ่มเนาะค่ะ
แม่น
ตีซอยคุณแม่ค่ะ
แม่นแม่น
ค่ะ
ก็ซอยแม่แน่ตัวไว้เนาะ
ค่ะท่านผู้ชมก็ตีซอยกันเนาะ
แม่น
ว่าความฝันของแม่นวลในคลิปนี้ สิตีตัวเลขเป็นตัวไหนค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงนำเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นเออ
ถ้าตีถือก็ได้ไปค่ะ
อืม
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นให้แนวทางมากก็คือ อายุผีพ่อแล้วก็อายุผีแม่เนาะ
อืม
แล้วก็เลขที่เพิ่นตีจากฝันก็คือ64เนาะค่ะ
64 60
แอด ค่ะ แอดตีเพิ่มก็คือ60เนาะ
อืม อืม
ค่ะ บ่าวทองพูนว่าจังไดคะบ่าวทองพูน
แม่น ว่าจั่งใดพ่อ บ่าวทองพูน
ตามคุณแม่เพิ่นว่านี่แล้วเนาะเลขคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแล้วก็ตามคุณแม่เพิ่นว่านี่แหละ
อืม แม่น
ถ้าผู้ใดสิตีเพิ่มก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเพิ่มเติมครับ
แม่น คันว่าแม่ก็ได้
ค่ะ
ครับ
87 เลานั่น
ครับ
ค่ะ
87
87
อือ
อ่ะ
ส่วนผีพ่อ
พ่อนั่นก็
59 ค่ะ
ครับ
59 อือ
59 ปีเนาะ
ครับ
แม่น
ค่ะ บัดนี้อายุแม่นวลเท่าไหร่คะ
โอ้ก็62แล้วเนาะ
62 ปีเนาะค่ะ
62 อันย่าง13นั่นติ
ครับ
ค่ะ62อย่าง63เนาะ
อืม
เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ
ยุ่งก็หลายหลายค่ะท่านผู้ชมยามมื้อแลงเนาะค่ะ
ยังหลายนะครับอ่ะ
แม่น
ค่ะแม่นวลมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่จ้าส่ำนี้ล่ะแม่ก็รู้ว่าเอาเงินให้แม่แล้วเดะสิเฮ็ดแนวกินล่ะ
ครับ ครับ
ก็รู้เมื่อยังว่าโอ้ยจืนว่าอู้กูคิดฮอดแม่
อ ม
ครับ
กูเด้ จนได้ว่ามื้ออื่นเช้านี่ล่ะสิอันนี้สิอันนี้ให้แม่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ใส่บาตรเนาะค่ะ
ใส่บาตรแล้วเราบ่ใส่บ่ได้
ใส่บาตรให้เพิ่นค่ะ เพิ่นอาจสิ ปรากฏโตให้เห็นมาเห็นมาเข้าฝันอยากได้ส่วนบุญก็ได้เนาะค่ะเทื่อมีโชคมีลาภใหญ่เนาะค่ะ
อืม แม่น
ครับ
คุณแม่
ครับ
อืม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่นวลได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณ
จ้าจ้าๆ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นี่ค่ะ แม่นวลนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีพ่อผีแม่มาหาเพิ่นว่าค่ะ แต่เก่าบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อตั้งแต่เพิ่นเสียไปเพิ่นว่าจังใดรอบนี้จังมาฝันเห็นผีพ่อผีแม่เพิ่นว่าค่ะ หรือเพิ่นสิมาให้โชคบ่เพิ่นว่าค่ะ แม่นวลนี่ฝันเห็นผีพ่อผีแม่นั่งอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ได้เว้าได้คุยแต่เพิ่นบ่ปากนำว่าซั่นเพิ่นบ่เว้านำแม่นวลนี่ในความฝันก็เลยขอเงินนำผีแม่เนาะค่ะ ว่าขอเงินแหน่6 บาทเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันแล้วก็เดมือไป4 นิ้วเพิ่นว่าสิไปเอาเงินนำแม่เพิ่นว่าค่ะ แม่นวลนี่ก็เลยตีตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขก็คือ59ค่ะ เป็นอายุของผีพ่อเนาะค่ะ ตอนเพิ่นเสียชีวิต59 ปีค่ะ แล้วก็87ค่ะ เป็นอายุของผีแม่ค่ะ ตอนเพิ่นเสียชีวิต อายุ 87 ปีค่ะ แล้วก็64เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ขอเงิน 6 บาทเนาะค่ะ เดมือไป4 นิ้ว เพิ่นก็เลยตีให้เป็น 64 ค่ะ ส่วน 60 นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะ ขอเงิน 6 บาทเนาะค่ะ ขอเงินกับผีเนาะค่ะ ผีก็เป็น0ตีให้อีกคุ้มหนึ่งเป็น60ค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่นวลสุขูสุขคนค่ะก็อย่าลืมกลับนำในเด้อค่ะท่านผู้ชมกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวนิ้งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ